สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับอ่ะ วันนี้ผมมี รถมานำเสนอหนึ่งคันนะ นี่ครับ จอดจนยางแบนละมั่งนี่ แม่ นี่ครับ เดิมจ๋าเลยครับ แม่ ห้าเกียร์นะนี่รถยังไม่ได้ล้างนะ สวยจริงครับคันนี้ เดิมทั้งคันนะครับ รถเก็บเดิมทั้งคันบอกได้เลยว่าเก็บเดิมทั้งคันสมบูรณ์ด้วยรถคันนี้นะครับ นี่ ดูครับดูครับประกับแฮม ยังอยู่ครับ เดิมเดิมเดิม ไม่ สวย รถน่าเก็บนะรถคันนี้นี่นะครับขึ้นหมดนะครับ นี่ ห้าเกียร์ตาเพชรตัวนี้ ทะเบียนหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะ ตัวหายากเลยครับตัวหายากเลยตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยมีแล้วครับ ตัวห้าเกียร์ตาเพชรเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนบอกว่าตัวห้าเกียร์เนี่ยจะเป็นตัวเนี่ยตูดแบบนี้นะครับตูดแบบนี้นะครับ อ่าตูดแบบนี้เนี่ย กันตกแบบนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะตัวตัวล่าสุดนะครับห้าเกียร์ล่าสุดจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวตาเพชรนะครับมีนะไม่ใช่ไม่มีนะลองศึกษาดูนะครับ ท่านใดสนใจก็นี่ครับยังใหม่ๆยังเดิมๆอยู่เลยนะครับเครื่องสวย นี่นะครับ สวยจริงครับคันนี้ ตุ้มหงตุ้มแฮนกระจกเป็นกระจก นี่ เอ เอ พี นะของแท้อยู่นะครับ ประกับแท้เดิมทั้งหมดรถยังไม่ได้ล้างผมจอดไว้ในบ้านหลายวันแล้วนะครับ อ่ามี มีห้าเกียร์หนึ่งคัน เอส พี วัน หนึ่งแล้วก็ เอส พี วัน สองนะครับสองคันนะครับ เอส พี วัน เดี๋ยวมาลงขายอีกทีนะครับอ่าเนี่ย ปล่อยอยู่นะครับเดี๋ยวมาลงรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับห้าเกียร์พร้อมใช้รถเครื่องเงียบๆใช้ได้เลยนะครับซื้อมาก็อยู่ในห้องเลยไม่ได้ไปไหนสักทีนะครับอยู่นี่ เอกสารเล่มโอนครบเหมือนเดิมนะครับ เอาไปโอนได้เลยนะครับภาษีหกแปดนะครับ สวยมากนะครับ ผมรีวิวไม่ได้นะมันอยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างในพามาชมแค่นี้ก่อนนะครับ แดด เอส พี วัน ก็ เตรียมละเตรียมขายนะครับเตรียมขาย อ่ะคันนี้คุ้มแน่นอนนะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทคุ้มแน่นอนครับคุ้มในเม็ดเงินแน่นอนเอาไปเติมน้ำมันใช้ได้เลยนะครับขับได้เลยนะครับรอๆเลยภาษี อ่าภาษีเต็มนะครับหกแปดนะครับ สมมติว่าเราซื้อรถภาษีขาดนะ เราซื้อไปก็ต้องไปต่อถ้าต่อนอกก็ สองพัน เกือบ สามพัน สามพัน นะตีไป สามพัน นะบางที่นะครับ อ่ะ สามพัน อันนี้ หมื่นแปดพัน เราลดมาเหลือ หมื่นห้าพัน อ่ะ หมื่นห้าพัน มาดูตัวรถนะครับ ตัวรถก็เป็นรถเครื่องไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ขับได้เลยครับ ปกติเครื่องเงียบนะครับ สองก็พวกระบบทุกอย่างใช้ได้หมด สามก็คือชุดสีเป็นชุดสีแท้นะครับ ชุดสีแท้บอกได้เลยว่ารถคันนี้ถ้าจะเอาเก็บเดิมจริงคือไปเปลี่ยนยางอย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนยางอย่างเดียวนะครับ ยางหน้าหลังใส่ไซส์ให้มันใหญ่นิดนึงนะครับ มันจะดูอวบสวยนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับ มีอกไก่อย่างเดียวที่ไม่มีปากฉลามนะครับ นอกนั้นมีหมดนะครับ เอา ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด นะครับ คลิปนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่กุญแจเป็นกุญแจเดิมนะ นี่กุญแจเดิมนะครับ เดิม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  หม้อน้ำยาว หม้อน้ำยาวตาเพชรนะครับ หม้อน้ำยาวเพชรห้าเกียร์ อ่ะ ย้ำเอกสารเล่มโอนเหมือนเดิม ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ